หมุนแล้วสลากกาชาดรางวัลทอง
เลขที่ออก
สิบสอง บาท เมื่อค่ำของวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชยพลอินทรสุภา
ทุนสลากมาจำนวน
นายอำเภอเกาะสมุย
สองหมื่นบาทนะครับเพื่อ
ได้เป็นประธานหมุนวงล้อ เพื่อออกรางวัลสลากกาชาดอำเภอเกาะสมุย
จำหน่ายให้กับผู้ที่มีจิตกุศลในการช่วยเหลือ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กิจกรรมของกาชาดไทย
พร้อมกันนี้นางถนอมศรีรัตนรักษ์นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย
ทองแดงนะคะที่ว่าเราต้อง ช่วยกันตอนนี้นะคะก็มี
นางสาววาสนาบรมธนรัตน์นางสุวรรณาแก้วมีศรี
หนึ่ง
รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย
ทำสลากการกุศล ขึ้นมาก็อย่างที่ท่านเห็นนะคะวันที่
ได้กล่าวขอบคุณหน่วยงานต่างๆและชาวเกาะสมุย ที่ให้การสนับสนุนงานกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับรายได้จากการจัดงานกาชาด
ได้เลย
กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย
ทุกคนกำลัง ลุ้นระทึกนะคะใครที่มีสลากในมือตอนนี้เอามา
จะนำไว้เป็นเงินกองทุนสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติภัยพิบัติต่างๆ
เปิดได้เลยนะคะ
ผู้ด้อยโอกาส
หมายเลขนะคะที่อยู่ในมือท่านนะคะ
ผู้ป่วยติดเตียง และอีกหลากหลายกรณี
รางวัลที่ห้า
สำหรับรางวัลเลขท้ายสามตัวมี
ตัวท้ายที่หนึ่ง
ยี่สิบ รางวัล ได้แก่หมายเลข
เลขที่ออก
สามหนึ่งเจ็ด รางวัลที่ห้า ไมโครเวฟ จำนวนห้ารางวัล
รางวัลที่สามรางวัลเลขท้ายสามตัว
ได้แก่หมายเลข หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าห้า หนึ่งสองห้าสองหก ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดสาม ศูนย์หกสองสามแปด และ ศูนย์สามสี่แปดสี่ รางวัลที่สี่ ตู้เย็นมี สาม รางวัล หมายเลขที่ออก หนึ่งสี่สองศูนย์เก้า ศูนย์แปดสองหกเก้า ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ด รางวัลที่สาม ทองรูปพรรณหนัก หนึ่ง บาทหมายเลขที่ออก
หมุนหนึ่งครั้ง เลขที่ออก
หนึ่งเก้าสี่หกหก รางวัลที่สอง ทองรูปพรรณหนัก สอง บาท หมายเลขที่ออก หนึ่งเก้าเก้าหกเก้า สำหรับผลการออกรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ค่ะ
รางวัลทองคำแท่งหนักสิบสองบาท
หนึ่งสามสอง
หมายเลขที่ออก
หนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งสามสองหนึ่งศูนย์ สำหรับผู้ที่ต้องการจะตรวจผลการออกรางวัล และมารับรางวัลที่ถูก สามารถติดต่อได้ที่ทำการกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยได้ในเวลาราชการ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ต้นทานรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช